สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินสองงานนะครับ ที่ดินสองงานถมแล้วนะครับ อยู่หน้าพนปี บ้านร่องเบ้อนะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วนะครับ ครับใกล้ที่บ้านแปลงไม่นะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับถนนสวนกันได้ดีนะครับ รถสวนกันได้ดี จอซ้ายนี่ก็ได้พี่ ถึงแล้วนะครับแปลงที่ดิน เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ที่ดิน หลักโฉนดที่ดินนะครับ หน้ากว้างสิบเจ็ดเมตร ลึกสี่สิบห้าเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟนะครับ ทางเส้นนี้ออก บ้านแม่อ้อนะครับ บ้านแม่อ้ออำเภอพานได้นะครับ ที่ดินหันไปทางทิศเหนือนะครับหันไปทางเชียงราย จากถนนเชียงรายถึงเข้ามาแปลงที่ดินประมาณ ไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับอยู่ติดถนนเส้นนี้เลย น้ำไฟฟ้าหน้าที่ดินนะครับ นี่เลยครับ มีหมุดเขตชัดเจนนะครับมีเสา มีเสาทำแนวโฉนดไว้นะครับ ราคานี้สามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เป็นที่ถมแล้วเสมอถนนนะครับ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้ขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับจากเมืองเชียงรายมา ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ กว้าง สิบเจ็ด เมตรลึก สี่สิบห้า เมตรนะครับ มีสองงานนะครับ อยู่ติดถนน ติดถนน ทางหลวงชนบทนะครับ เส้น บ้านร่องเบ้อไปแม่อ้อไปสันสลีไปอำเภอพานได้นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ คนสัญจรเยอะนะครับแปลง ค้าขายได้นะครับแปลงนี้ มีเพื่อนบ้านนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือไปที่เพจ ที่ดินราคาจับต้องได้เมืองเชียงรายนะครับ มีทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ เพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจช่วย กดติดตามกันหน่อยนะครับผม สนใจที่ดินแปลงนี้ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ